คลิปนี้จะเป็นการเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับไปงานเกมแล้วเจอหมอแจ็คนะครับผมต้องบอกก่อนเลยว่าไอคลิปแนวเล่าเรื่องเนี่ยนานๆที่ผมจะทำนะครับนะถ้าเกิดแบบว่าผมเล่าเรื่องได้แบบไม่ค่อยกระฉับกระเฉงหรือว่าติดๆขัดๆก็ต้องขอประทานโทษด้วยนะเอาเป็นว่าถ้าเกิดทุกคนกดไลค์มา100ไลค์เนี่ยผมก็ชื่นใจแล้วซึ่งผมก็ไม่รู้หรอกว่าคลิปเนี้ยยอดวิวมันจะดีหรือเปล่ากระแสตอบรับมันจะดีไหมแต่ถ้าเกิดกระแสตอบรับมันดีเนี่ยคลิปหน้าก็อาจจะมีแนวเล่าเรื่องมาอีกก็ได้นะเอาเป็นว่าอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเนื้อหาในคลิปนี้มันจะปั่นและก็สุดติ่งกระดิ่งแมวแค่ไหนนะครับผมอ่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม Shiro Kung นะว่าชิโร่ก็ได้นะครับนะก็บอกก่อนเลยว่างานเกมปีนี้นะคือแบบแม่งคุ้มจริงๆนะครับไปคือแบบว่าโอ้โหแม่งเจออะไรแบบว่าผ่านมาโคตรเยอะนะครับแล้วก็ตามชีวิตแบบวัยรุ่นแหละเนาะชอบเที่ยวชอบอะไรพวกนี้นะครับนะแล้วคือปีนี้เนี่ยแบบไม่ได้เจอแค่แบบไอ้นี่ทีเด็ดอย่างเดียวนะครับนะคือปีนี้นี่ผมไปซะแบบว่ามีพวกบูธเกมอะไรต่างๆที่ผมสนใจมากอย่างเช่นแบบเซกาก็แบบมีเกมพวกไลท์ดากอนอย่างซีรีส์ยากุซ่าชื่อเดิมอ่ะนะครับอย่าง ภาคใหม่จะเป็นของโกโรมาจิมะอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ได้ไปลองเล่นดูได้ไปอะไรด้วยครับแล้วก็ได้ไปพบปะผู้คนอะไรมากมายปกติเหมือนเดิมนั่นแหละแล้วที่สำคัญเนี่ยนะครับคือบางคนเนี่ยมางะที่งานเกมเนี่ยมาจากต่างจังหวัดก็มีนะครับแล้วทุกคนคิดดูนะว่าบางคนเนี่ยคือแบบมาครั้งแรกนะมาครั้งแรกแล้วแบบบ่นว่ารถมันติดนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้คือแบบไม่เถียงเลยนะจากใจผมเนี่ยผมเกิดที่กรุงเทพเนี่ยนะครับใช้ชีวิตอยู่กรุงเทพมา19จะ20ปีแล้วอยู่ตั้งแต่เกิดอะนะครับคือเข้าใจหัวอกเขาคือมันบางคนแบบมาแล้วแบบว่ารถมันติดหรือว่าแบบเมืองมันวุ่นวายอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือเรื่องจริงนะผมไม่เถียงเลยนะบางคนแบบมางานเกมครั้งแรกแล้วก็มากรุงเทพครั้งแรกแล้วคือมางานเกมพร้อมแบบมากรุงเทพครั้งแรกอ่ะก็มีนะครับโดยเฉพาะเพื่อนๆผมหลายคนก็มีอย่างนี้เช่นกันนะครับนะคือมากรุงเทพครั้งแรกอะไรอย่างนี้นะครับกลับกลายเป็นว่าเขาแบบว่านะด้วยความที่เขาคุ้นชินกับต่างจังหวัดคือต่างจังหวัดรถมันจะไม่เยอะถูกป่ะนึกภาพออกใช่ไหมนะครับแล้วพอมันมากรุงเทพปุ๊บทีเนี้ยโอ้โหแม่งทุกอย่างแม่งวุ่นวายหมดนะครับอย่างผมเนี่ยใช้ชีวิตอยู่กรุงเทพมาเวลาจะไปเรียนตอนเช้าหรือว่าไปอะไรเงี้ยคือแบบทุกคนจะแบบมีเป้าหมายเดียวกันเลยคือตื่นเช้ากินข้าวอะไรพวกนี้ครับอาบน้ำกินข้าวก่อนแล้วก็แบบแต่งตัวครับเพื่อที่แบบว่าไปโรงเรียนบ้างไปทำงานบ้างคือชีวิตคนกรุงเทพแม่งเป็นอย่างนี้เลยเว้ยนะครับแล้วแบบทุกคนคิดดูนะครับที่รถที่ถนนเนี่ยแม่งจะติดกันแบบติดระเนระนาดเลยเว้ยคือแบบต่อแถวต่ออะไรกันอย่างเงี้ยนะครับแล้วแบบมอเตอร์ไซค์ก็จะแบบว่าแทรกได้หน่อยอะไรอย่างนี้นะแต่ว่ารถเก๋งนะแบบมันไม่ได้อะนะครับคือมันติดแบบติดชิดกันแบบแงกเลยอะนะครับนะคือน้องๆที่แบบคนไหนยังเด็กๆอยู่แล้วยังไม่เคยมากรุงเทพเนี่ยคือถ้าสักวันหนึ่งน้องๆมากรุงเทพเนี่ยจะรู้เลยว่าแม่งแบบติดกันอย่างเงี้ยโอ้โหคือแบบอย่างผมเนี่ยนะครับอยู่ตั้งแต่เกิดมานี่คือแบบว่าแม่งเป็นอย่างนี้ตลอดจนแบบมันชินไปแล้วอะแต่ว่าบางคนเนี่ยเพิ่งมาเขาอาจจะยังไม่ชินนะครับแต่ก็อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับคือนะคนต่างจังหวัดเขาอาจจะมองว่ากรุงเทพมันวุ่นวายอะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่าคนที่อยู่มาจนชินแล้วเนี่ยเฉยๆแต่ว่ามันก็มีเหนื่อยบ้างอ่ะผมเชื่อว่ามันมีเหนื่อยแล้วอย่างผมเนี่ยนะครับนะตื่นไปเรียนก็กลับมาแม่งยังเหนื่อยเลยนะครับแบบเจอรถเยอะไม่พอต้องมาเหนื่อยกับการเรียนไปเดินทางอีกนะครับโอ้โหมันวุ่นวายนะครับแล้วคนคิดดูนะศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์อะนะครับมันเหมือนแบบมันคล้ายๆแบบเป็นที่จัดอีเวนต์อะคือมันเป็นที่จัดอีเวนต์ในกรุงเทพโดยเฉพาะเลยเว้ยไอศูนย์สิริกิติ์นะครับที่จัดงานเกมปีล่าสุดเนี่ยนะครับแล้วคนคิดดูนะคนเป็นแสนน่ะนะครับนะเผลอๆ200,000ด้วยมารวมกันที่ศูนย์ประชุมที่เดียวอ่ะแล้วศูนย์ประชุมแม่งแบบคล้ายๆแบบเหมือนมันเป็น ที่จัดอีเวนต์แบบคล้ายๆแบบกึ่งห้างกึ่งจัดอีเวนต์นะเพราะมันมีที่ขายของกินด้วยอะไรแบบนี้ด้วยนะเพราะมันเป็นที่จัดอีเวนต์โดยเฉพาะในกรุงเทพเลยเดินไปที่ไหนแม่งก็เจอแต่คนนะในงานนะครับนะที่ศูนย์เศรษฐกิจนะคือแบบว่าร้อยพ่อพันแม่เจออย่างนี้พูดอย่างนี้ว่ะนะครับนะเดี๋ยวทีนี้เรามาเข้าเรื่องเลยครับคือบรรยากาศภายในงานนี่คือแบบมันแออัดไปหมดทุกอย่างเลยเว้ยนะครับแล้วคือแบบว่าตอนที่เราเข้าไปกับอาจูนะครับนะน้องอาจูน้องเดือดนายซีเนี่ยคือแบบว่าอาจูเป็นไงบอกเลย
โอ้คือแบบคือด้วยความที่แบบว่ามาวันเสาร์ด้วยแล้วเหมือนศูนย์เศรษฐกิจเนี่ยมันจัดกันสามงานพร้อมกันมั้งวันเสาร์อ่ะก็เลยคนแบบเยอะมากแบบเยอะเยอะเยอะสัสๆเลยครับ
เยอะเยอะมากคือผมบอกเลยว่างานเกมมันไม่ได้จัดแค่ไองานเกมอย่างเดียวนะเว้ยที่ศูนย์เศรษฐกิจอ่ะมันจัดงาน Bitkub จัดงานหนังสือด้วยแล้วก็มีไอคอนเสิร์ตด้วยนะครับคือแบบโอ้โหจัดสักคุ้มอ่ะนะครับแล้วคือแบบโอ้โหทุกคนคิดดูดิคนเป็นแสนนะแม่งมาเดินเรียงกันอ่ะนะครับแล้วโอ้โหคือจะไม่เหนื่อยได้ยังไงนะครับขนาดแบบเป็นคนกรุงเทพดั้งเดิมแท้ๆเลยอ่ะแต่ปีนี้สนุกนะครับปีนี้ผมได้เจออะไรหลายอย่างได้ไปลองเล่นเกมได้ไปอะไรที่แบบบูธต่างๆในงานเกมปีนี้โดยรวมคือว่าคุณภาพสุดยอดอ่ะเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องก่อนเลยนะครับก็คือหมอแจ็คนะครับปีนี้ผมบอกเลยว่าหมอแจ็คเนี่ยกวนมากนะครับโดยที่ผมจะบอกเลยว่าตอนแรกนะครับนะผมเดินเข้าไปที่งานเกมนะคือต้องบอกเลยว่าบูธที่ผมไปเนี่ยคือเซกาแน่นอนนะคือไปเล่นยากุซ่านั่นแหละภาคใหม่ของมาจิมะนะครับแล้วจังหวะที่แบบผมเล่นจบใช่ไหมผมจังหวะผมเล่นจบนะครับผมเดินมาจากบูธแล้วเดินมาจากบูธคือเวลามันหมดนี่แหละผมเล่นจนเวลาเอาสักคุ้มคือจังหวะที่แบบผมเดินออกมานะครับนะมันมีคนมาทักเว้ยตอนแรกผมคิดในใจเอ้ยมันน่าแบบน่าคุ้นๆละมันก็เอะใจอยู่มันเข้ามาทักแบบประมาณว่าขอถ่ายรูปได้ไหมครับแล้ววันนั้นผมคอสเป็นคิริวคาซึมะเว้ยนะครับคิริวคาซึมะจากยากุซ่านะครับพระเอกยากุซ่า นะครับแล้วแบบว่าตอนนั้นคือแบบคนมันจำผมได้ยากอยู่แล้วแหละนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครที่แบบมันรู้จักผมจริงมันก็อาจจะจำได้คือวันนั้นผมคอสเป็นคิริวคาซึมะเว้ยนะครับแล้วคือแบบคนมันต้องจำผมยากอยู่แล้วนะเป็นพระเอกยากุซ่าทุกคนนะครับนะแล้วอยู่ดีมันมีคนมาทักนะครับแบบทักประมาณว่าขอถ่ายรูปหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับแล้วผมก็อ๋อได้ครับยินดีครับแล้วเขาก็ถ่ายรูปเขาแบบเซลฟี่ผมนี่เลยแชะอย่างนี้เลยนะครับนะพอแชะไปเท่านั้นแหละนะครับนะก็ผมก็ไม่ได้เอะใจแล้วผมก็บอกเอ้ยอันนี้คือผมก็ลองไปถามเขาสิเขาอันนี้ชอบคิริวเหรออะไรเงี้ยคิริวคาซึมะนะครับแล้วเขาบอกว่าอ๋อพอดีติดตามผ่าน YouTube ครับติดตามมานานแล้วอะไรอย่างงี้ถูกป่ะแล้วแบบผมก็บอกว่าอ๋อติดตามนะครับงั้นผมขอเอารูปไปลงได้ไหมไปลง story ได้ไหมว่าเนี่ยมี FC รู้จักอะไรอย่างงี้นะครับนะคืออยากเอาไปอวดอ่ะไปโชว์แบบโชว์คนอื่นเขาอะไรประมาณนี้โชว์แบบโชว์แฟนนะแอคอะไรเงี้ยเขาบอกว่าอ๋อได้ครับได้งั้นเดี๋ยวขอแบบอนุญาตเซ็นเซอร์หน้าแล้วกันนะอะไรเงี้ยคืออาจูก็พูดหมอแจ็คพูดเงี้ยงั้นเดี๋ยวขอเซ็นเซอร์หน้าหน่อยนะครับอะไรเงี้ย ไอ้เหี้ย แบบเซ็นเซอร์คือแบบอาจูสงสัยมันจะเซ็นเซอร์หน้าทำไมวะได้แบบได้ออกไอ้เนี่ยแบบลง story อะไรเงี้ยื
อ ม
ตอนนั้นตอนพี่คิดงี้เลยเว้ยมันก็เริ่มคุ้นๆแล้วแบบบวกกับว่าผมเนี่ยมี Facebook ส่วนตัวแจ็คนะผมมี Facebook ส่วนตัวแจ็คซึ่งเคยเห็นหน้าค่าตามานิดนึงแล้วคือแจ็คจะลงรูปภาพอะไรเนี่ยแต่ว่านานๆทีแจ็คจะลงรูปหน้าเต็มๆในเฟซนะอันนี้คือแจ็คลงรูปหน้าตัวเองไม่บ่อยนะครับผมบอกเลยนะแล้วแจ็คก็ไม่เคยให้เฟซส่วนตัว FC ด้วยเพราะว่าแจ็คยังไม่เปิดหน้าแล้วทีเนี้ยผมก็แบบเริ่มเอ้ยเดี๋ยวนะหน้ามันคุ้นๆว่าแบบเหมือนกูเคยเจอใน Facebook อ่ะ นะครับแล้วเหมือนเคยแบบเจอเป็นเพื่อนในเฟซอะไรประมาณนั้นน่ะถูกป่ะถามเขาตรงๆแล้วถามณตอนนั้นเลยว่าแบบอันนี้ใช่ jackey หมอแจ็คหรือเปล่าครับแล้วก็บอกว่าไม่ใช่ครับแบบหมอแม่งทำเงี้ยเดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดูนะเนี่ยทำเงี้ย ส่ายหน้าครับบอกไม่ใช่ครับแล้วแบบว่าทำหน้าตึงเนี่ยแบบหน้าตึงเลยอาจูเห็นหน้าตึงเลยเว้ยแบบนะครับเดี๋ยวผมลุกให้ดูนะเนี่ยจังหวะเนี่ยผมยืนคุยนะเดี๋ยวคนดูนะเนี่ยนะครับผมยืนคุยสมมตินี่ผมยืนคุยนะผมบอกว่าหมอแจ็คอันนี้ใช่หมอแจ็คหรือเปล่าครับบอกไม่ใช่ครับนี่ทำหน้าตึง ไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยนะไม่ใช่นะครับแล้วก็ถามเขาแล้วแบบเพื่อนเขาอ่ะแม่งยืนเรียงกันประมาณ 4-5 คนทุกคนเพื่อนอ่ะยืนเรียงกัน 4-5 คนเลยเว้ยนะครับแล้วแบบผมก็แบบเอ้ยทำไมเดี๋ยวนะแก๊งนี้มันคุ้นเหมือนเคยเห็นหน้าเหมือนเคยดูอ่ะนะครับแล้วประมาณนี้เลยหมอแจ็คก็บอกว่าไม่เชื่อถามเพื่อนผมเลยแล้วแบบหมอแจ็คก็ชี้ไปที่เพื่อนเว้ยชี้อย่างเงี้ยเนี่ยไม่เชื่อถามเพื่อนผมเลยผมก็แบบเดินเข้าไปถามเพื่อนเขาว่าอันนี้เพื่อนใช่ jackey จาก jackey ซีเฮดไหมคือหน้าเหมือนมากเพื่อนก็แบบพร้อมใจกันตอบมากเลยเว้ยอาจูต้องเห็นคือแบบพร้อมใจกันตอบแบบไอ้นี่เลยว่าแบบส่ายหน้าแบบไม่ใช่ครับไม่ใช่อะไรเงี้ยแต่ก็บางคนแบบมีแอบยิ้มนะบางคนมีหลุดยิ้มออกมาก็มีนะเว้ย แล้วคือแบบตอนแบบถามแบบผมก็แบบบอกเขาผมแบบจับไหล่เขาเลยนะจับไหล่อย่างนี้เลยจับไหล่อะจับไหล่ข้างเขาอย่างเงี้ยแบบว่าเอ้ยใช่ไม่ใช่จริงเหรออะไรเงี้ยแบบเขาบอกว่าไม่ใช่คือแบบจะยืนยันคำเดิมแบบจะกวนให้ได้ว่าแบบมันไม่ใช่อ่ะถูกป่ะนะครับแบบมันจะแกล้งอ่ะ
อ๋อ แล้วประเด็นนะคือผมทักไอจีไปถามเขาก่อนหน้านี้ด้วยก่อนที่จะมาผมทักไปถามเขาว่าเออพี่จะมาเปล่าเขาบอกว่าเออไม่ได้มาเออเขาคงน่าจะแกล้งผมด้วยแหละ
เขาบอกไม่ได้มาใช่ป่ะ มีการทักบอกไว้ว่าแบบไม่ได้มาใช่ป่ะ
คือเอา เออใช่ใช่แล้วแบบเสียดายเขาน่าจะแกล้งผมด้วยแหละเอาจริงๆอะเขาน่าจะแกล้งรวบสองเนี่ยแต่เอาจริงๆตอนนั้นผมอะไปกินข้าวกับแฟนเออก็เลยไม่ได้เจอหมอแจ็ค
แต่ว่าพี่อ่ะเข้าไปในงานเว้ยพี่จะเจอเขาคือตอนนั้นออกมาจากบูธเซก้าดีเพราะว่าจังหวะนั้นมันเดจาวูมากเลยเว้ยเพราะว่าพี่อ่ะออกมาจากเล่นเกมที่บูธเซก้าแล้วไปลองเล่นเกมยากุซ่าภาคใหม่ดูจังหวะออกมาพอดีเป๊ะมาประจบเจอเขาเลยเขาทักพี่ก่อนด้วยนะตอนนั้นเขาทักพี่ก่อนเลยเว้ย
อืม
แล้วปรากฏว่าผมก็แบบว่างั้นก็ขอบคุณแล้วกันนะครับที่แบบว่ามาถ่ายรูปกันอะไรเงี้ยผมแบบยินดีมากๆอะไรเงี้ยผมก็แบบได้เซลฟี่กับเขาไปทีนึงครับเพราะตอนนั้นผมยังไม่รู้ว่าว่าเป็นเขาคือแค่ตอนนั้นยังเอะใจอยู่ประมาณนั้นเว้ยทีเนี้ยพอแบบเดินแบบอ่ะแยกกันละนะครับผมก็แยกกับเขาเขาก็แยกกับผมถูกป่ะผมก็ไปต่อคิวรอเล่นเกมโซนิกที่บูธเซก้าต่อนั่นแหละไม่ได้ไปที่ไหนไกลหรอกก็ยังที่อยู่ที่บูธเซก้าเหมือนเดิมนะเพราะว่าเพื่อนไปชวนไป แข่งโซนิกอะไรประมาณนั้นนะครับ นะครับผมระหว่างที่รอคิวนะครับเพราะว่าที่บูโซนิกกับคนต่อคิวรอเล่นเกมกันเยอะนะครับผมก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลยหยิบมือถือขึ้นมานะครับอ่ะหยิบมือถือขึ้นมาอย่างนี้เลยทักไปครับไม่เชิงทักคือแบบเปิด Facebook ดูครับดู story ของเฟซหมอแจ็คนะครับเปิด story ดูปุ๊บนะครับกลายเป็นว่าเอ้าไอ้พวกนี้มันแก๊งของหมอแจ็คนี่หว่าไปเพิ่งไปกินตีน้อยกันเมื่อวาน อาจูคือแบบมันโป๊ะตรงนี้เลยเว้ย
อืม
มันโป๊ะแบบอ้าวไอ้สัตว์กูแบบเปิด story ขึ้นมาดูโอ้โหชัดเจนไอ้แก๊งนี้แบบแต่ละคนหน้ามันคุ้นๆจริงๆไอ้ที่เราเจอเมื่อกี้ที่งานเกมเลยใช่ครับผมก็เลยแบบทักผมแบบตอบกลับ story เลยตอบกลับแบบนี่เลยเว้ยเฮ้ยหน้ามันคุ้นๆนะเนี่ยไอ้แก๊งพวกนี้เนี่ยประมาณนั้นผมพิมพ์อย่างนี้เลยนะครับตอบแชทหมอแจ็คอ่ะ แล้วหมอแจ็คเขาก็แบบ <laughs> เขาอ่านนะแล้วเขาอ่านสักพักนึงเขาพิมพ์ฮ่าฮ่าพิมพ์ขำเลยเว้ยอาจูคือแบบไอ้ตอนคุณรั่วเลยโอ้โหคือแบบทำไปทำไมวะหมอแจ็คคือแบบจะแกล้งทำไมวะ
อืม
แล้วดูความแสบนะครับคือแบบ แสบจริงๆโอ้โหชายคนนี้ก็เลยกลายว่าได้เจอหมอแจ็คที่งานเกมมาเป็นประสบการณ์แบบว่ากูโดนแกล้งเฉยเลยนะครับโอ้โหคือแบบแสบมากๆหมอแจ็คดูไว้ถ้าเกิดฟังมาถึงตอนนี้แล้วจำไว้นะว่ารอบหน้าจะเจอผมแกล้งแน่นอนถ้าเกิดเจอนะถ้าเกิดเจอรอบหน้าระวังไว้ระวังไว้นะครับถ้าเกิดคุณทำอย่างนี้กับผมระวังไว้ปีหน้านะครับเดี๋ยวคุณจะได้เจอกันใช่ไหมอาจูเดี๋ยวเราจะแกล้งบ้าง แกล้งบ้างนะครับถ้าเกิดเราเจอนะใช่ไหมอาจู แม่งเอ้ยคือแบบ
อืม
ไอเราก็คิดว่าเขาไม่มาถูกป่ะเห็นแบบเงียบๆใช่ไหม <laughs> กลายเป็นว่าแบบโอ้โหมากันแบบยกตี้เลยนะครับโอ้โห ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ต้องบอกว่าแม่งรั่วจริงนะครับหมอแจ็คทำอะไรลงไปก็ไม่รู้เนี่ยนะครับเรื่องชวนกูแบบว่าหลงเลยอ่ะคือตอนนั้นหลงเลยครับอ่ะก็ถือว่าประมาณนี้แล้วกันนะที่ต้องเซ็นเซอร์หน้าหมอไว้เพราะว่าหมอแจ็คยังไม่ อยากเปิดหน้าใน YouTube นะครับหมอแกเคยพูดไว้ว่าแกจะเปิดหน้าช่วง1ล้าน sub นะครับก็เลยแบบต้องปิดไว้นะเพื่อรักษาสิทธิส่วนบุคคลของแกแหละนะเพราะว่าผมก็ไม่อยากแบบลุกล้ำความเป็นส่วนตัวแกเท่าไหร่นะก็เลยแบบจะขอปิดหน้าไว้ละกันตามที่แบบหมอแจ็คสัญญาให้สัญญากับผมไว้นะครับผมก็จะทำตามสัญญานะครับนะ ก็ประมาณนี้นะครับนะ ก็ชอบไหมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันเนาะเป็นแนวแบบเล่าเรื่องตลกตลกขำๆนะครับแล้วไม่ได้แบบลงซีเรียสแบบเล่าแบบว่าโอ้เต็มพิกัดอะไรขนาดนั้นนะแบบคุยเป็นกันเองนะคลิปนี้นะครับถ้าเกิดกระแสตอบรับดีก็อาจจะทำแนวนี้มาอีกนะครับก็ชอบไงอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณน้องอาจูมากที่มาเป็นแขกรับเชิญนะครับแล้วก็มาคอยเล่าเกี่ยวกับงานเกมกับพี่นะ
ครับผม
ขอบคุณมากครับผมนะแล้วก็
ครับผม
ท่านใดที่สนใจเติม Robux เติม gamepass ก็อย่าลืมไปอุดหนุน Maru Shop นะครับนะลิงก์อยู่ใต้คลิปสามารถไปอุดหนุนกันได้เลยที่เว็บไซต์แล้วก็แฟนเพจนะครับเราวันนี้บ๊ายบายครับผม
โอ้อยากได้ผลเสือดาวทำยังไงดี Robux ก็หมดอีก โอ้แม่ง
อ้าวอ้าววันได้นายกำลังหาร้านเติม Robux อยู่ใช่หรือไม่ เราขอแนะนำร้าน Maru Shop มีบริการเติม Robux เริ่มต้นเพียง 170 บาท นอกจากนี้ยังมีพรีเมียมเติมได้อีก 10%นะ เหมาฟาร์มเวลตั้งแต่เวล 1 ถึง 2,400 ได้โปรโมชั่นแถม 3 หมัด V2 และดาบสุ่ม มีบริการรับทำหมัด V2 ทุกหมัดราคาถูกด้วย และมีจำหน่ายไก่ตาเริ่มต้นที่ 99 บาทนะครับผม